สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนทีมรักหมมีแอฟทักษอรแล้วก็ ทีมรักน้องตีนะคะ ห่างหายจากการทำคลิปวิดีโอ ไปประมาณเดือนนึงแล้วนะคะสำหรับแอดก็พอดีว่าเดินทางไปท่องเที่ยวที่เมืองไทย แล้วก็ปิดสวิตช์การเสพข่าวใดๆ ก็มีไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆบ้าง แต่ว่าไม่ได้ตัดคลิปหรือว่า follow อะไรเกี่ยวกับข่าวดาราเลยค่ะทุกคนกลับมาแล้วค่ะ พอกลับมาเสร็จปุ๊บก็เข้าไปส่องนั่นส่องนี่นะคะ แล้วก็ไปเจอโมเมนต์น้องตีกับพี่แอฟนะคะ มีงานอีเวนต์ร่วมกัน ใดๆคือแอดว่าพวกเราไม่ได้เห็นโมเมนต์นี้ ก็ตั้งแต่ งานฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์คุณพ่อของมามีแอฟทักษอรที่น้องตีเดินทางไปช่วยแจกหนังสือนะคะ ที่ระลึกในงาน เราก็ไม่ได้เห็นโมเมนต์ของมามีแอฟทักษอรกับน้องตีเลยใช่ไหมคะทุกคน น้องเองนะคะ ตั้งแต่พี่แอฟเปิดตัวว่ากำลังดูดูใจกันอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องนะคะ ก็คือนนกุล น้องตีเองก็ให้เกียรติพี่สาวมากๆ ไม่ได้มาคอมเมนต์หยอดหยอกเหมือนที่เราเคยเห็นกันนะคะ ล่าสุดทั้งคู่ก็โคจรมาเจอกันนะคะ ในงาน เปิดคลินิกใหม่ของ Size Vision Center นะคะ เป็นศูนย์ ศูนย์เขาเรียกอะไร ศูนย์แว่นตานะคะ ตัดแว่นสายตาที่ ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหม รู้สึกว่าจะแบบนั้นนะคะ ซึ่งตัวน้องตีเองก็ โพสต์เอ้ย <laughs> รอเรือมาจากไหน ตัวน้องตีเองก็โพสต์ลงใน ไอ จี Story ว่าขอแสดงความยินดีกับหมอสุภกิจแล้วก็พี่แจ็คนะครับ ซึ่งในรูปนะคะเราก็จะเห็นเลยว่าน้องตีเนี่ยยืนอีกริมนึง พี่แอฟอยู่อีกฝั่งนึงเลยนะคะ เป็นการให้เกียรติพี่แอฟมากๆ หากเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะได้เห็นโมเมนต์ที่ทั้งคู่ยืนคู่กันนะคะ ส่วนพี่แอฟเองก็ลงโพสต์ ใน ไอ จี Story โดยการรีโพสต์นะคะ เป็นคลิปสั้นๆจากผู้จัดการคุณเจนนะคะ ผู้จัดการของน้องตีแล้วก็เขียนแคปชั่นประมาณว่า ยังไม่ได้คุยกันเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ หลายคนก็น่าจะคิดถึงความแบบว่าความหยอด ความน่ารักที่ช่วงที่พี่แอฟนะคะ ยังไม่ได้เปิดตัวเนาะว่ากำลังคุยกับใครอยู่ ก็จะได้เห็นน้องตีนะเข้ามาหยอดตลอดเข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี แต่ตอนนี้น้องตีก็ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วทุกคนมันก็คือการให้เกียรตินั่นแหละ การให้เกียรติกันทางสังคมนะคะ ในเมื่อคนที่เราชอบนะคะ เขามีคนคุยแล้ว เราก็ต้องให้เกียรติเขา ซึ่งน้องตี ในมุมนี้ก็ ต้องยอมรับว่าน้องแบบให้เกียรติพี่แอฟมากๆนะคะ เหมือนที่น้องเคยโพสต์แหละว่า หรือเคยพูดเคยให้สัมภาษณ์แหละว่า ยินดีกับพี่แอฟทุกมิตินะคะ ไม่ว่าพี่แอฟจะ คบใครอะไรยังไงก็ รักพี่แอฟรักพี่แอฟด้วยใจบริสุทธิ์นะคะ เห็นว่าวันนี้น้องตี๋เองก็มีงานละคร on air เรือนธาตุใช่ไหมคะทุกคน ก็ไปให้กำลังใจคุณเกื้อกูลกัน โอ้โห นักแสดงโดยเฉพาะนุ่นสิริพันธ์นี่แอดชอบมากนะคะ คิดว่าเดี๋ยวยังไงก็จะลองไปให้กำลังใจน้องตี๋ ซึ่งในงานแว่นนี่ โอ้โห
ก็ดูไอจีเขา
มีทั้ง
เออบันเทิง
พี่ลูกกอล์ฟนะคะ ซึ่งพี่ลูกกอล์ฟนี่แอดก็ตาม ไอ จี อยู่ก็ชอบพี่ลูกกอล์ฟมากๆนะคะ ส่วนมามีแอฟทักษอรแน่นอนสวยใสมาเลยนะคะสำหรับคนมีความรัก
ณตอนนั้นยังไม่ได้เป็นคนที่แบบเออจะต้องวิ่งไปหาร้านแว่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์แว่นแบรนด์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เนื่องจากเป็นพรีเซนเตอร์ก็ต้องเดินสายตามร้านแว่น
อืม
ทุกทีเนี่ยถ่ายเสร็จแอฟก็จะกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยตลอด ซึ่งทุกๆร้านก็เหมือนกันหมด ขอเชิญคุณแอฟวัดสายตาค่ะวัดสายตาแล้วก็จะแบบไม่ไม่ค่ะรีบกลับค่ะมีงานต่อค่ะ
อา
แต่พอมาที่นี่ตั้งแต่วินาทีแรกที่เจอขออนุญาตต้องเป็นช่างคุณแจ็คอีกก่อนเหมือนกันนะคะ <laughs> ณตอนนั้นยังไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอสักเท่าไหร่หมายถึงว่าก็ได้คุยแต่ก็น้อย แต่ว่าจะได้คุยกับคุณแจ็คเยอะ รู้สึกสัมผัสได้ถึงความว่า เอ้ยเขาทำอันเนี้ยมันดูไม่เป็นธุรกิจเนาะ คือเหมือนเขาทำด้วยใจจริง ๆ แล้วเขาก็สัมผัสได้ว่าการที่เขาอยากจะให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผ่านสายตาผ่านในเรื่องของการมองเห็นนั้นจริง ๆ แล้วเขาก็แบบ รู้จัก ทุกๆอย่างทุกๆ เครื่องมือและอธิบายให้เราฟังอย่างละเอียด
ค่ะ
แล้วก็ณวันนั้นก็ประทับใจทั้งการบริการแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีของเขา วันนั้นเราอยู่ต่อกับเขายาวเลยค่ะ วัดค่าสายตานะคะเอ่อคุยกับเขาเรื่องเรื่องของการทำความสะอาดสายตาเขามีล้างล้างล้างตานะคะ แล้วก็อ่ะเครื่องนี้ก็โดนไปแล้วเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ในเรื่องของการอ๋อจริง
ค่ะ
ๆ ตัดแว่นมันดีได้มากกว่านั้นอีกเหรอ ไม่ใช่แค่เราเลือกกรอบเราวัดสายตาเราสั้นยาวเท่าไหร่แล้วก็ไปตัดเลยแค่นั้น
อา ค่ะ
เครื่องนี้สามารถทำให้เราได้ที่มันแบบ personalize กับเราเลยจริง ๆ เพิ่งรู้ว่าอ๋อการใส่แว่นความโค้งความห่างระหว่างดวงตากับกับกระจกตากับเลนส์ตาเนี่ย มันก็มีผลกับความชัดอะไรเงี้ยก็วันนั้นได้ความรู้กลับไปเยอะมาก
อืมค่ะ
เลยรู้สึกประทับใจจริงๆค่ะเป็น
ความรักเข้าตาต้องตัดแว่นอะไรคะคุณแอฟ
พูดได้เลยเป็นร้านแว่นร้านเดียวที่ทำให้แอฟอยู่ต่อหลังจากหลังจากถ่าย production เสร็จ
<laughs> โอ๊
ร้านอื่นไม่เคยอยู่ค่ะ
ย
แล้วก็จะรู้สึกว่าร้านอื่นก็เราจะรู้สึกว่าเออเขาขายของก็คือเขาขายของ แต่ว่าที่นี่รู้สึกว่า
ค่ะ
คือเขาทำด้วยใจจริง ๆ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ อยากจะดูแลดวงตาเราจริง ๆ เนาะ
ใช่ค่ะ
มันเป็น tagline ได้เลยนะ ร้านแว่นร้านเดียวทำให้แอฟอยู่ต่อ
เออ
เป็นคนชอบจดพวกคำพวกนี้ขอ
<laughs> เออ
แต่ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์
อนุญาต
เออ
นะ
ขออนุญาตแคปไปใช้
ถ้าถ้าพูดขนาดนี้อาจจะโดนปลดแล้วนะคะ คนเนี้ยดิฉันโดนปลดแล้วค่ะ แล้วคุณเสียบเลยค่ะ คุณเสียบเลยค่ะ
นี่เห็นเห็นแววแล้วค่ะ คุณบิ้นอย่ายอมนะคะ คุณแอฟมาขนาดนี้
พี่แอฟไหนบอกว่าพูดไม่ค่อยเก่งไงคะ
<laughs> น่ารักจริงๆนะคะ เห็นโมเมนต์ที่ทั้งคู่ออกงานอีเวนต์ด้วยกัน ส่วนน้องตีก็นะคะ
เปิดเรือนธาตุเช้านี้กับคุณเกลือพร้อม
น่ารักเหมือนเดิมสุภาพเหมือนเดิม
พร้อมไหม
น้องตีนี่มีลุคของความเป็นคุณชายเนาะ คุณชายแบบ คุณชาย เอ่อโบราณโบราณอะ
ใช่บุษบงหรือเปล่าคะ
เรือนทาสนี่
บุษบงเปลี่ยนไป
กบคู่กับนางเอก
หนูชื่ออะไรคะ
น้องอ๊ะอายใช่ไหมคะ
อาบูสอ๋ออาบูสนะคะ
คืนนี้คืนแรกนะคะ ทุกคนอย่าลืม อย่าลืมให้กำลังใจ คุณเกื้อกูลแห่งเรือนธาตุ น้องตีนี่เป็นหนุ่มขี้อายจริงๆเนาะ รู้สึกว่าถ้าใครได้ดูอ่าช่วงสัมภาษณ์นะคะ ก็จะเจอพี่หนุ่มแซวอยู่นะคะ เข้าไปดูกันนะคะ ทุกคนเทปเต็มๆเนี่ย เจอพี่หนุ่มแซวอยู่เรื่องร้องไห้ พี่หนุ่มกรรชัยก็แซวน้องตีนะคะ บอกว่าหน้ากล้องไม่ร้องแต่หลังกล้องเนี่ยเห็นร้องไห้ใหญ่เลย
ครอบครัวเขาแบบเป็นยังไง
เออ
ดูนางให้ดูแม่
แล้วเป็นยังไงพอเราไปสืบแล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ผมก็รู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจ
เออ
มากๆทั้งตัวคุณแม่เองแล้วก็ตัวคุณลูกเขาก็โอ้โหน่าสนใจแล้วจนมาบังเอิญเจอกับคนนี้อ่า
อ่า เออ อ่า อ่า ยังไงเอ่ยในเรื่อง
บุษบง มี mission การในการตามหาผีตัวนี้
เออ
ครับ
พูดตีพูดบ้างตีไม่พูดเลย
หายอายใจยังไหนเลย
ตีไม่พูดเลยค่ะคุณผู้ชม เออตีอะ
ดีแล้วพูดเยอะๆเก่งมากเยี่ยมเราส่งกำลังใจให้นาย
ตีอะเออ
เยี่ยม
ตีอะผิดแล้ว
เยี่ยม
เจอน้องบูม
ผิดแล้ว
เยี่ยม
แซวนะคะ
เอ้ย
<laughs> โอเคนะคะ ทุกคนเราก็ส่องความเคลื่อนไหวของอดีตคู่จิ้นนะคะ พี่แอฟกับน้องตีตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นคู่จิ้นกันแล้ว เพราะว่าพี่แอฟก็เปิดใจให้กับหนุ่มคนอื่นแล้วนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนถ้ามีความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ แอดก็จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ